เขาบอกนอนแบบนี้อ่ะ เออนอนแบบมือแมวกวักอะเนาะ อย่างนี้แม่ออกไปขายของกวักให้แม่หน่อยเนาะแม่ไม่ขอมากหรอกวันนี้ไม่เอาแล้วเป็นล้าน ขอยากขอเย็น ขอสักห้าพันพอ นะ ขอห้าพันนะ นะ ขอห้าพันนะลูก นะ โอเค จับมือหน่อย อ๋อไม่เอาเหรอไม่เอาเหรอจับมือหน่อยไม่เอาเหรอจับมือหน่อยไม่เอาเหรอจับมือหน่อยไม่เอาเหรอ ไปแล้วแม่ไปแล้ว แม่ไปแล้วนะ นี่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 มีมีมีขยับไม่ถ่ายขยับไม่ถ่ายขยับไม่ถ่ายขยับโชว์พุงอีก มันทอพุงอีกแล้ว อืม ให้ไหมห้าพัน ห้าพันพอเนาะ ห้าพันนะขอห้าพันขอห้าพันนะจ้า